ไม่ ไม่น่าง่ายมาก
ไม่น่าง่ายอะไรไม่มีอะไรเลยอ่ะมานัดพิเศษนะครับฟรีไฟเจ้าของร้านเจอแชมป์นะครับ ก็เจ้าของร้านเริ่มก่อนเนาะจั่วไม่ได้คอ จั่วไม่ได้คอแล้วทำอะไรได้บ้างดูซิดูซิ เอาผ่านเลยผ่านเลยไม่ลงอะไรเลย
อาร์ตคอดอ รีเฟรชเมสเซจ เอ็กเซล ลักซูมานะจั่วสองทิ้งสองใบ ทิ้ง เป็นใบนี้ กับใบนี้ คนนี้โดนทิ้งโดด แล้วก็อีกหนึ่งคอร์สมนตราดอจั่วสามทิ้งสอง
เลเวลแรกนี่มันเท่าไหร่นะ7,000ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับ7,000ทิ้งหนึ่ง ทิ้งสอง จบ turn ครับ
turn ที่สามเนี่ยเขาจะเริ่มแบบว่าโบ๊ะบ้าแล้ว ถ้าเกิดว่า turn ที่เราทำอะไรไม่ได้เราน่าจะแบบเป็นลูกไก่ในกำมือแล้ว เบอร์เซนแล้วกันเบอร์เซนแล้วจบ
สตาร์ทคอดอ รีเฟรช มนตราดอจั่วสามทิ้งสองครับ ครบ ลวงอีกแล้ว ทิ้ง หนึ่งใบ ทิ้งสองใบ
เพอร์ซิลนี่มันได้เล่นไหมเห็นเราไอ้นู้นบ่อยเหมือนกันนะทิ้งบ่อยเหมือนกันแต่ไม่ได้ลงสนามทีใช่ไหม
เบิร์ดไหมครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้ใช้ตอนเจอพวกที่คิดว่าน่าจะได้ใช้ แล้วแต่สถานการณ์ครับไปไหนตอนนั้นไม่ใช้ผมก็ทิ้ง
อืม
ไปอย่างนั้นแหละ
อืมอืมอืม
เบิร์ดเปิดไหมครับ
ไม่เปิดครับไม่เปิด
สวอโลเทลจั่วสองทิ้งหนึ่ง ทิ้งหมี
นี่ถ้าเกิดตีพี่ตายนี่แล้วก็พี่ยังไม่ลงอะไรนี่พี่ลบคลิปแล้วก็พี่เล่นใหม่นะ
เพิ่มเวล จบ turn ครับ
<laughs> ลงสักตัวนึงก็ยังดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา มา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 แล้วผ่านลงแล้วผ่านเลยผมก็ผ่านเลยผ่านเลย
ตาคอดอ รีเฟรช คาตาไลท์หรอ
จะแพ้แล้วเนี่ยแห่ตีก็แพ้แล้วเนี่ย คอเหลือเม็ดเดียว
เน็กซัสอารามคันนงพันลูก เน็กซัส สมบัติจังหวัดทะเล จบ turn ครับ
จบเธอเหรอ
ใช่ครับจบ turn
เฮ้ยขอโบ๊ะบ้าหน่อยดิโบ๊ะบ้าหน่อย เดี๋ยวคิดคำนวณนิดนึงนะปุ๊บปั๊บโป๊ะโป๊ะ เปิดมา ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร เปิดมาไม่ได้อะไร คำนวณนิดนึงสิตึ๊บ ปึ๊บ มา พลังเท่าไหร่นะ 7,000 2 ตัวใช่ไหม
7,000 หนึ่งตัว9,000หนึ่งตัวตัวหนึ่งเป็นเวลสอง
7กับ 7กับ9 7กับ9ไลท์ยังมีเต็มเปรี้ยนะ เปิดมา โบ๊ะโบ๊ะบะ ต้องเปลี่ยน เด็กน้องต้องเปลี่ยนคิดว่า อ่ะทับ อ่ะพร้อมแล้ว มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะเล่นกับน้องนี้ถ้าเกิดไม่ได้ง้างนี่มันดูจะเสียเปรียบ ตีคาตาไลท์ก่อนเลยคาตาไลท์ก่อนเลย อ่ะยกตัว 9,000 ก่อน
ครับ
แล้วก็ skill ชักดาบชักดาบ
อืมคนมาลุ อ่า
อ่ะทีนี้อยู่ในช่วงแฟดแล้วน้องแฟดก่อน
ไม่แฟดครับ
อ่ะก็ยกขึ้นยกขึ้นอีกรอบนึง
แฟดเปล่า รับไลน์ครับ ครับผม
คอตอนนี้เดี๋ยวนะไม่รู้จะคำนวณยังไงเพราะว่าคอน้องก็ลดฟ้าได้เยอะอยู่แล้ว เอาตีไปเถอะตีไปเราใจกันอ่ะตีไปเลย
ไม่แฟดครับรับไลน์
ผ่านเลยผ่านเลย
start call draw โอเค refresh
เค
เมนสเต็ปครับ
เอาโม่หมดยอมแพ้เลยตอบโต้แล้ว
มอนตราดอจั่วสามทิ้งสอง ทิ้งไป สองไม้นี้
เดี๋ยวถามน้องน้องน้องนิดนึงดิน้องอะตอนที่ว่ามีแข่งเคเคที่กรุงเทพไม่ได้เข้าไปบ้างไหมไม่ได้ไปแข่งใช่ไหมรอบนี้
อ่าอยากไปฮะอยากเอาดิกนี้แหละไปแต่ว่าไม่ได้ไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม น่าเสียดาย เอาไว้เราค่อยนัดไปกันนะเพราะว่าปีนี้พี่ก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน
แอดเวิร์ด เพราะว่ากว่าจะได้ไปก็อีกนานละฮะ ลงเบส จั่วสามทิ้งสอง
แพ้เลยไหมนี่แพ้เลยไหม40ใบเฮ้ย
ยัง
35ใบ
ยังไม่ถึง ทิ้งหนึ่งทิ้งสอง แล้วก็เบสโดดบ้าน อารามคันนนท์
ถ้าไม่คันนนได้เป้า
อืม
เขาเทส
ตี skill เมื่อตีทิ้งใบบนสุดหนึ่งใบ
เช็คใช่ไหมเช็ค เวท
ห้ามใช้การ์ดสีขาวจากมือแล้วก็ทิ้งอีก10ใบ
ห้ามใช้การ์ดสีขาวนี่หมายถึงว่าต่อให้เป็น Excel ขาวพี่ก็ใช้ไม่ได้พี่เข้าใจถูกไหม
skill ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างการ์ดสีนั้นที่ทิ้งไปห้ามใช้ครับ
โอเคจบแล้วชีวิต
ทิ้งอีก10 ใบ
10ใบเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วอะไรต่อ
เบฟทิ้งหนึ่งสปิริตปืนครับ
เดี๋ยวนะ Brave เหรอคือไม่ใช่อันที่หนึ่งเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ เมื่อกี้เป็นเทคลมล่างครับอันนี้เป็นเทคเบฟ
Brave
ไม่ฟื้นครับทิ้งอีก10ใบ
เฮ้ยอะไรวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยอมแพ้เลยได้ไหมอีกมีอีก20ไหม
ยังฮะใจเย็นสิครับ
จะเตรียมตัวเตรียมใจแพ้แล้วเนี่ย
อืม ตีอยู่ครับ 17,000
รับไลท์รับไลท์ อ่ะ
end step ครับ
end step เลยเหรอ
ซิมเดียวซิมเดียวซิมเดียวฮะ
อ๋อซิมเดียวซิมเดียว อ่าฮะต้อง
ครับ
final turn แล้วโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆที่เราจะรอดได้ เดี๋ยวนะไอตัวที่ Brave อยู่พลังเท่าไหร่ไม่รู้
17,000ครับใน Attack Step แต่ถ้า Main Step จะ15,000เอ้ยไม่ดิจะ13,000
13,000ปุ๊บปั๊บโป๊ะ1 2 3 burst set ไม่มีด้วย โอ้เดี๋ยวต้องคำนวณหน่อยคำนวณหน่อยเราจะปิดได้เลยไหมได้เลยไหม ได้เลยไหม คำนวณนิดนึง1 2 3 4 5 6 6 1วาง1วาง1คาตาไลท์เปิดมาต้องสลัก บังคับสลักคาตาไลท์ถ้าเป็นมอนหรือว่าอะไรที่ลงได้บังคับสลัก อ่ะไม่เป็นไรเอา combo ใหญ่เลยแล้วกันมันไม่มีอะไรแล้วถ้าน้องรอดตัวนี้ได้พี่ก็ ไม่ต้องเล่นแล้วเพราะว่ายอมแพ้เลยไม่ได้ระเบิดมอน นี่เราพูดอย่างนี้กันเลย ตีตีตี
ครับ
คาตาไลท์หน่อยสิโอ้โหมันฝืดเหลือเกินมันอยากเพย์แมทด้านล่างเป็นหนัง ปุ๊บ เธอนี้ห้ามสั่งกัน อ้าว
ถ้างั้นก็
แล้วจะแฟด
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดก็ ยกหมีเดี๋ยวนะ ยกหมีนะยกหมีสักตัวหนึ่งนะไม่ต่างกันเท่าไหร่ Double symbol
ไลท์ครับ
อ้าว
โอ้เจ้าของร้านชนะ
ผู้ การกันเป็น
ผมไม่มีมินิเจ็ด มีแต่บีทีเนาะ
ที
เด็ดโตเบเรีย
โอ้ยนานๆทีจะชนะได้นะเพราะว่าน้องเขาโหจริงคือพี่ต้องอธิษฐานว่าเออให้เขาอย่าคือเช็คอย่าเจอมอนอ่ะคือพอมันไม่เจอสปีดอะมันเลยโล่งใจไงไม่งั้นโดนอีก20 30อีกอ่ะ
ได้ครับ ก็รอดได้ถ้าเช็คไม่เจอถ้าเจอมันก็ลำบากเลย
เออแต่หายากนะพี่ไม่ค่อยได้เห็นเลยไอ้การห้ามเล่นการ์ดสีนั้นคือไม่ว่าจะเป็นการ์ดใดๆก็คือห้ามเลยนะ
อืมเทคมันคุมยันอนาคตเลยครับดีมาก
โอ้ อืม อ่ะโอเคนะครับ